สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เรามาเก็บมะนาวกันดีกว่า มะนาวร่วงเต็มเลย อันนี้เป็นมะนาวเม็ดนะ ไม่ใช่กิ่งตอน ดูลูกดก โอ้ มะนาวเม็ดนี่เขาก็ปลูกขึ้นนะ แต่เราต้องทำดินเขาดีๆ ขุดหลุมกว้างๆ ใส่ปุ๋ยหมักหมักก่อนแล้วค่อยๆปลูก และน้ำดีด้วย ทุกกิ่งเลย มีแทบทุกกิ่ง ไม่มีกิ่งไหนที่ไม่มีลูก โคตรเยอะ เก็บมะนาวกัน อันนี้ร่วงๆก็ ร่วงๆก็กินได้ ที่บ้านปลูกไว้หลายต้นแต่ไม่มีลูก อันนี้มีสองต้น อันนี้ต้นนี้เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อืม ดู ว่าดกขนาดไหน แต่อันนี้เราไม่ได้พ่นยาให้นะนั่นแหละ ไม่ได้พ่นยาปลูกธรรมชาติเลย ไหม ดก ยังดก นี่ถ้าพูดไปไม่มีใครเชื่อนะว่าเป็นมะนาวเม็ด เอามะนาวเม็ดมาเพาะแล้วก็ปลูกอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ซื้อกิ่ง กิ่งพันธุ์ซื้ออะไรนะ กินแล้วก็เพาะเพาะกัน เพาะกันแล้วก็ ก็เลยเอามาลงที่สวนให้พี่สาวมาสองต้น เห็นไหม เราไม่ต้องไปหา พันธุ์ดีพันธุ์อะไรไม่ต้องไปหาซื้อตามแถวร้านต้นไม้ มันอยู่ที่ว่า ซื้อเรากินเนี่ย เราใช้เมล็ดเนี่ยเพาะเอา โอ้ยเยอะ เดี๋ยว ไม่ได้เอากระป๋องลงมาเลย ต้นเขาไม่ใหญ่มากนะ แต่ยอมรับว่าโอ้โห สุดยอด นี่ถ้าทุกคนอยากหามะนาว ปลูกไว้ไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์นะ ใช้เมล็ดก็ได้ ใช้เมล็ดเพาะแล้วก็ก่อนจะปลูกเราหมักหมักหลุมสักเดือนหนึ่งก่อน คือว่าต้องขุดให้ว่าง โอ้ยเหนื่อย ขุดให้ฟางแล้วก็ หมักก่อนแล้วค่อยเอามะนาวไปลง ไม่ต้องไปซื้อกิ่งพันธุ์ตรงไหนเลย ดูลูกเห็นไหมลูกจัมโบ้ใหญ่ๆอันนี้บีบ บีบน่าจะมีน้ำอ่ะ เวลามากิน อ้วนก็จะมาเก็บบ้านพี่สาว เพราะว่าที่บ้านปลูกแล้วมันไม่มีลูก เพราะว่าปลูกต้นไม้หลุมเล็ก อันนี้เขาปลูกหลุมใหญ่ มันก็เลย มันก็เลยงาม มีลูกมีผลไว มันอยู่ที่เราขุดหลุมด้วย บางทีเราขุดหลุมหลุมไม่ใหญ่ ต้นไม้มันก็เหมือนอย่างรากไม่ค่อยไป มันก็ไม่ค่อยมีผลผลิตเท่าไหร่ อ่ายังไงก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ